สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน โดย Hongdangsurin มวยไทยเจ็ดสีวันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆ มีต่างศึกต่างสาย มาชกให้แฟนมวยไทยเจ็ดสีได้ชมเหมือนเดิม วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งถือว่าเป็นการเปิดหัวที่น่าดูมากๆ เพชรบางธงสอเดชพันธ์เจอกับไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่าง เพชรบางธงนี่ชื่อแปลกมากๆนะสิบเจ็ดจากสงขลาซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ขณะที่ไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างเนี่ยยี่สิบสามจากแม่ฮ่องสอนนะซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สามภายใต้การดูแลของ กิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนสามฟอร์มล่าสุดของเพชรบางธงชนะเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยชนะนอกยกสี่ชนะศึก ศอกสตูลนะสุดท้ายชนะพรนำโชคสภูมิพัฒน์ ขณะที่ไม้ซางเงินเนี่ยหงแดงมีแค่สองฟอร์มล่าสุดนะสองฟอร์มล่าสุดนี่ไม่ธรรมดาชนะเหมือนกัน ชนะจอมเผด็จสิทธิ์ผู้การสาวชนะนอกยกสามทัพหลวงอเมืองชุมแพ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเพชรบางธงเนี่ยขวาแข้งขวาหมัดขวา เข่าในนี่เหนียวแน่น ขาแลกขาลุยเปิดเกมขณะที่ไม้ซางเงินเนี่ย ไม้ซางเงินนี่เปิดเกมเป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว โอ้หมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวาขอบอกว่าสไตล์การชกเนี่ยคล้ายไม้ซางคำมากๆแต่ คือว่าน้ำหนักของไม้ซางซางเงินเนี่ย หนักกว่าไม้ซางคำวันนี้มาชกเปิดหัวเป็นคู่หนึ่งมวยคู่นี้เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบางธงนะ หงแดงชอบไปที่ ลูกเตะขาลูกเข่าใน เหนียวแน่นขณะที่ไม้ซางเงินเนี่ยหนักแรงทุกลูกแต่ปัญหาของไม้ซางเงินนะ ดูว่าขานี่โดนไม่ได้เลยมีจุดอ่อนที่ขานะ ขานี่โดนไม่ได้โดนเตะทีไร มีสะดุ้งมีสะเทือนนะวันนี้หงแดงมองว่าเพชรบางธงแกร่งกว่านะแต่วันนี้ก็ห้ามประมาทไม้ซางเงินนะไม้ซางเงินนี่เขามีหมัดดีหมัดเขาเนี่ยซ้ายขวาหนักกล่อมคู่ต่อสู้หลับหล่นได้ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบางธงชอบไปที่ในนะวันนี้เพชรบางธงจะเบียดเฉือนชนะไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตาม เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วย หงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองกลับมาแล้วศิลาชัยสจแดงระยองนะ วันนี้เจออภิสิทธิ์หรือเพชรน้องฟาร์มเมฆดำมวยไทยหนึ่งร้อยสิบห้า การกลับมาอีกครั้งของศิลาชัยศิลาชัยเนี่ยสิบเจ็ดจากระยองนะบ้านค่าย ขณะที่อภิสิทธิ์ยี่สิบจากศรีสะเกษ ฟอร์มล่าสุดของศิลาชัย ชนะฉลามเงินสิงห์มาวินแพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีสุดท้ายแพ้น็อกสายนาทีวรวุฒิลุ่งโลดวันนั้นโดนเตะเจาะยางแตก ขณะที่คู่ต่อสู้นะอภิสิทธิ์เนี่ยชนะน็อกยกห้าหลักหินสิทธิ์จ่าอุ้ม แพ้น็อกยกสามนำสุขบุญล้านนามวยไทยชนะเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ ศิลาชัยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหมัดซ้าย สมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว เขาบอกว่าดีมากๆขณะที่อภิสิทธิ์เนี่ยเปิดเกมหน้าแข้งขวาซ้ายหน้าหนัก หมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวาศอกคม วันนี้เป็นห่วงแทนศิลาชัยเหมือนกัน หนึ่ง สอง สามมีหลับมีหล่นนะหงแดงบอกว่าถ้าศิลาชัยประมาทนี้มีหลับมีหล่นแต่หงแดงมองว่าวันนี้นะศิลาชัยจังหวะฝีมือซ้ายแข้งซ้าย ศอกคมเหนียวแน่นวันนี้ศิลาชัยจะสามารถเอาตัวรอดได้ถีบขวาวางซ้ายถีบซ้ายวางขวาพริ้ว วันนี้คู่ต่อสู้เดินเข้ามานะไม่บวกไม่ปะทะ วันนี้จะต้องใช้จังหวะฝีมือสมองหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยวันนี้หงแดงมองว่าศิลาชัยดูดีกว่าวันนี้ศิลาชัยจะเบียดเฉือนชนะอภิสิทธิ์หรือเพชรน้องฟาร์มสนุกมวยคู่นี้ ถ้านับน็อกก็อภิสิทธิ์แต่ถ้าชูมือนะ ชูมือครบห้ายกหงแดงมองว่าศิลาชัยดูดีกว่าวันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัยสจแดงระยอง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตาม มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกเนี่ยถือว่าเป็นต่างศึกต่างสายที่น่าดูมากๆวันนี้รุ่งแสงตะวันสภาราชเจอกับก้องกุลาจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รุ่งแสงตะวันยี่สิบเก้านะจอมเก๋าจากบุรีรัมย์ขณะที่ก้องกุลาเนี่ย จอมฝีมือเด็กหนุ่มอายุสิบแปดจากร้อยเอ็ดนะฟอร์มล่าสุดของรุ่งแสงตะวัน ชนะหยกพรัญชัยแพ้นอกยกหนึ่งไมเคิลซาวาสสุดท้าย แพ้ไผ่แดงกอการลวกที่ช่องเจ็ด ขณะที่ก้องกุลาเนี่ยชนะชาติชนินสจโต้งปราจีน ชนะไผ่แดงกอการลวกชนะนอกยกหนึ่งมาดสิงห์เขาหลักมวยไทยวันลุมพินี ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะซ้ายด้วยกันทั้งคู่รุ่งแสงตะวันเนี่ยซ้ายเข่าในแข้งซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่ก้องกุลาเนี่ย ซ้ายจังหวะฝีมือแข้งซ้ายหมัดซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยมไอคิวซ้ายยาวนี่ออกได้ดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกสดลูกหนุ่มของก้องกุลานะแม้จะเป็นมวยต่างศึกต่างสายไม่เคยมาชกช่องเจ็ด แต่หงแดงมองว่าก้องกุลานี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งประจำ มวยดีวิถีไทยของซ้อเอเลยนะเป็นมวยอาวุธดีแข้งซ้าย สมองมวยหลักเหลี่ยมเข้าออกรวดเร็วซ้ายยาวดีมากๆส่วนนายนี่ ผลักออกขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ก้องกุลาชอบไปที่สดหนุ่ม วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ รุ่งแสงตะวันสอพาลาดจอมเก่าได้แบบสนุกนะสนุกมากๆคู่นี้ถือว่าเป็นต่างศึกต่างสายที่น่าดูอีกคู่หนึ่ง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ายังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่เอกคู่เอกเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ร้อยสามสิบห้า เพชรทองหล่อเนี่ยยี่สิบสี่จากบุรีรัมย์นะขณะที่ซุปเปอร์เล็ก ยี่สิบจากขอนแก่นเพชรทองหล่อเนี่ยฟอร์มล่าสุดชนะดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์วัน ชนะ ก้องศึกแฟร์เทควันชนะอาแพ้นักรบแฟร์เทควัน สามฟอร์มล่าสุดนี่ชกวันอย่างเดียวเลย ซ้ายนะ แข้งซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยซุปเปอร์เล็กสามฟอร์มล่าสุดแพ้ธงน้อยวอสังประภัย ชนะเพชรวิชัยเดชเดโชช่องเจ็ดวันนั้นเตะขาดท่อนเลย ชนะเพชรวันชัยวอสังประภัย จังหวะฝีมือเป็นมวยขวา เพชรทองหล่อเนี่ย ซ้ายครบเครื่องนอกได้ในดีแข้งซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่ ซุปเปอร์เล็กขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวายาว หมัดศอกคม ในเหนียวแน่น ลูกหลักเหลี่ยมดีมากๆมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าหงแดงมองว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ย เป็นพิกัดของซุปเปอร์เล็กนะเป็นพิกัดของซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมาโชว์ที่ช่องเจ็ดได้สวยมากๆวันนั้นเตะเพชรวิชัยเดชเดโชนี่ขาดท่อนเลยเพชรวิชัยเดชเดโชเกาะเกี่ยวไม่ติด วันนี้มาเจอเพชรทองหล่อหงแดงมองว่าซุปเปอร์เล็กนะ ได้สดชกในรูปแบบมวยไทยห้ายกโอ้โหตลอดขณะที่เพชรทองหล่อเนี่ยชกวันลุมพินีสามไฟรวดวันนี้มาชกมวยไทยในรูปแบบห้ายกจะจำกลิ่นได้หรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่ซุปเปอร์เล็ก ชอบไปที่แข้งขวายาวชอบไปที่สมองมวยนะเข้าออกรวดเร็ว วิธีการชกการออกอาวุธนี่ขอบอกว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยหงแดงมองว่าดีมากๆวันนี้ซุปเปอร์เล็กจะเบียดเฉือนชนะเพชรทองหล่อ ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเบียดเบียดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบหกโดย Hongdangsurin เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่มวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรบางโทง ทำไมถึงต้องชอบไปที่เพชรบางโทงหงแดงมองว่า เพชรบางโทงเนี่ยแข้งขวาในเหนียวแน่น ท่าทรหดดีเยี่ยมขณะที่ไม้สังเงินหงแดงมองว่าจุดอ่อนอยู่ที่ขานะวันนี้จุดอ่อนอยู่ที่ขาถ้าไม่ได้รับการแก้ไข โดนคู่ต่อสู้เตะ ไปที่ ขาซ้ายเตะไปแล้วดุ้งเตะไปแล้วมีปัญหา วันนี้หงแดงมองว่าเสร็จชอบหนึ่งวันนี้ชอบไปที่เพชรบางทอง ชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัย ชอบไปที่จังหวะฝีมือสมองมวยหลักเหลี่ยม วันนี้ ทุกอย่างของศิลาชัยหงแดงมองว่าพร้อม พร้อมกับการกลับมาชกมวยไทยเจ็ดสีอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ศิลาชัยดูดีกว่าหลายเรื่องเลย ฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ลูกท่าทรหดหงแดงมองว่าศิลาชัยไม่เป็นสองรองใครวันนี้นะจะเบียดเฉือนชนะอภิสิทธิ์หรือเพชรน้องฟาร์มสนุก มาที่ชอบสามชอบสามหงแดงวันนี้ชอบไปที่ ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ ชอบไปที่อาวุธมวยนะชอบไปที่สเต็ปการออกอาวุธสดแข้งขวาหนักแรง หมัดขวาดีศอกคมการแก้เกมบนเวทีขอบอกว่าดีมากๆเป็นเด็กหนุ่มฟอร์มฮิตฮอตจากร้อยเอ็ดชอบสามหงแดงชอบไปที่ ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ส่วนชอบสุดท้าย เป็นใครอื่นไม่ได้ต้องซุปเปอร์เล็ก วันนี้ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์หงแดงมองว่านะในรูปแบบมวยไทยห้ายกดูดีกว่าแน่ๆวันนี้มีแข้งขวาเป็นทีเด็ดนะฝีมีฝีมือสมองมวยหลักเหลี่ยม ลูกขวางหน้าคู่ต่อสู้เข้ามาเกาะเกี่ยวตีเนี่ยหงแดงมองว่าทำได้ยากมากๆวันนี้ซุปเปอร์เล็กมีแข้งขวา วันนี้หงแดงมองว่าซุปเปอร์เล็กจะดับฝันเพชรทองหล่อสออาศิษย์หลวงพี่น้ำฝนสนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายน ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็สวนไม่ต้องมีดราม่าเพราะว่าบทวิเคราะห์หงแดงเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง ตรงไปตรงมาแล้วไม่มีมโน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงมีโชคมีลาภวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบหกวันนี้สวัสดีครับ